คลิปบรรยายผลิตภัณฑ์มีสบาย เทอร์ปีน แอนด์ ลาเวนเดอร์ สลีปปิ้ง เจล สำหรับเทรนด์ความงามของปี สองพันยี่สิบสอง ที่ถูกทำนายโดย Cosmoprof หนึ่งในสามบริษัทยักษ์ใหญ่ของผู้ผลิตวัตถุดิบสำหรับสกินแคร์ ได้กล่าวไว้นะคะว่าปี สองพันยี่สิบสอง และอีกต่อไปหลายๆปีต่อจากนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวจะต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ หนึ่ง ต้องมีคุณสมบัติในการทำให้ชั้นผิวแข็งแรงขึ้น เนื่องจากในภาวะปัจจุบันเราพบกับมลภาวะไม่ว่าจะเป็นฝุ่น ควัน พี เอ็ม สองจุดห้า รวมทั้งโควิด สิบเก้า ที่ทำให้เราเผชิญกับแอลกอฮอล์และสารฆ่าเชื้อต่างๆมากขึ้น สอง เทรนด์ของ ซี บี ดี จากกัญชา มีการนำมาใช้ในเรื่องของสกินแคร์มากขึ้น ไม่ได้ใช้ในแค่ทางการแพทย์ และสุดท้าย ผู้หญิงจะสวยแบบสวยจากภายในโดยลักษณะของการสวยแบบสุขภาพดีมากขึ้น ซึ่งทั้งสาม ข้อที่กล่าวมาก็จะเป็นเทรนด์ของ ความงามในปี สองพันยี่สิบสอง และหลายๆปีนับจากนี้ต่อไป มองย้อนกลับมาค่ะที่ตัวมีสบาย เทอร์ปีน แอนด์ สลีปปิ้ง เจล มีสบายถูก ผลิตขึ้นโดยคอนเซปต์จาก บริษัท ยูมีดี ร่วมมือกับโรงงานผู้ผลิตคือ Skin Together ซึ่งเป็นโรงงานที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องการคิดค้นสูตร พัฒนาและผลิตสินค้าในกลุ่มดูแลผิว โดยโรงงานมีกระบวนการผลิตและบรรจุที่ได้เครื่องจักรที่มีมาตรฐานและผ่านการรับรองมาตรฐานการผลิตหรือ จี เอ็ม พี เครื่องสำอางจากกระทรวงสาธารณสุขเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นมั่นใจได้เลยว่าผลิตภัณฑ์มีสบาย เทอร์ปีน แอนด์ สลีปปิ้ง เจล นี้จะถูกทำขึ้นโดยมีคุณภาพและมาตรฐานจากผู้เชี่ยวชาญที่มีความชำนาญในการผลิตสกินแคร์มามากกว่า สิบห้า ปีค่ะ มีสบาย เทอร์ปีน แอนด์ ลาเวนเดอร์ สลีปปิ้ง เจล หรือ สลีปปิ้ง เจล อารมณ์ดี มีคุณสมบัติในการช่วยเรื่องของการผ่อนคลาย ทำให้ผิวสบายขึ้น โดยใช้คุณสมบัติของเทอร์ปีนที่เป็นส่วนประกอบหลัก รวมทั้งตัวลาเวนเดอร์ ดังนั้นผู้ที่ใช้จึงจะรู้สึกว่าผิวมีความผ่อนคลายขึ้น แล้วก็ช่วยทำให้รู้สึก อารมณ์ดีขึ้น นอนหลับง่ายขึ้น ผิวมีความชุ่มชื้นอิ่มน้ำ รู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ นอกจากนี้ยังสามารถลดสิวโดยเฉพาะสิวที่เกิดจากการใส่แมสได้ด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์มีความปลอดภัยและอ่อนโยนต่อผิว ไม่มีส่วนประกอบของแอลกอฮอล์ ไม่มีสารแต่งสี ไม่มีน้ำหอม ไม่มีส่วนประกอบของสารกันเสียในกลุ่มพาราเบน และไม่มีส่วนประกอบของซิลิโคน ดังนั้นสามารถใช้ได้โดยปราศจากความกังวลเรื่องของการทำให้ผิวอุดตันนะคะ มีสบายได้รับการจดแจ้งเรียบร้อยแล้ว สามารถตรวจสอบผลิตภัณฑ์ได้ภายในเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุข โดยใช้ชื่อที่จดแจ้งว่ามีสบายเทอร์ปีนแอนด์ลาเวนเดอร์สลีปปิ้งเจลค่ะ ส่วนประกอบหลักที่เป็นส่วนประกอบสำคัญ สาม ตัวของมีสบายได้แก่ เทอร์ปีน ซึ่งเป็นกลิ่นน้ำมันหอมระเหย โดยเฉพาะเป็นกลิ่นน้ำมันหอมระเหยจากพืชกลุ่มกัญชงและกัญชา คุณสมบัติคือมีกลิ่นหอมผ่อนคลายที่เป็นเอกลักษณ์ และกลิ่นนี้มีคุณสมบัติในการทำเป็นอโรมาเทอราปีหรือสุคนธบำบัด ช่วยทำให้คลายกังวล ช่วยให้หลับสบาย ช่วยให้การนอนหลับมีคุณภาพมากขึ้น หรือเรียกได้ว่าหลับลึกขึ้น หลับได้ลึกขึ้นนั่นเอง สอง ตัว Organic Lavender Oil น้ำมันดอกลาเวนเดอร์ในเกรดที่เป็นออร์แกนิก ดังนั้นจึงมีความปลอดภัยในการนำมาใช้มากขึ้น ลาเวนเดอร์เป็นพืชที่ได้ชื่อว่ามีกลิ่นช่วยให้หลับสบายผ่อนคลายแล้วก็ลดความเครียดอยู่แล้ว เมื่อนำลาเวนเดอร์มาใช้ร่วมกับเทอร์ปีน ก็จะได้เป็นกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวมีสบายนะคะ และสุดท้ายค่ะ คาโมไมล์ คาโมไมล์ช่วยในการลดการระคายเคืองผิวได้ด้วย นอกจากนี้คาโมไมล์ก็ช่วยทำให้รู้สึก relax ขึ้น ดังนั้นเมื่อมีส่วนประกอบหลักสามตัวนี้อยู่รวมกัน ผู้ที่ใช้มีสบายจึงรู้สึกผ่อนคลายสบายทั้งผิว แล้วก็สบายทั้งอารมณ์หลังจากใช้การใช้ผลิตภัณฑ์ นอกจากส่วนประกอบหลักสามตัวดังกล่าวแล้ว มีสบายยังประกอบไปด้วย Bifida Ferment Lysate Bifida Ferment Lysate เป็นส่วนประกอบที่เรามักจะพบเห็นในสกินแคร์ที่เป็นเคาน์เตอร์แบรนด์ราคาหลักหลายพันจนถึงหลักหมื่น เนื่องจากคุณสมบัติในการช่วยทำให้โครงสร้างของผิวแข็งแรงขึ้น ช่วยในการปกป้องผิว ดังนั้นเราจึงเห็นการใช้ Bifida Ferment Lysate ในหลายๆแบรนด์ที่เป็นระดับเคาน์เตอร์แบรนด์นะคะ ตัวต่อมาค่ะ โซเดียมไฮยาลูโรเนต ตัวนี้หรือที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่ว่าไฮยา จะช่วยในการกักเก็บความชุ่มชื้นให้ผิวอิ่มน้ำ ผิวลดเลือนริ้วรอย แล้วก็ดูกระจ่างใสขึ้น และสุดท้ายค่ะ มีสบายมีสาร whitening ที่ชื่อว่า Tranexamic Acid ซึ่งเป็นสาร whitening หรือสารทำให้ผิวขาวที่มีความนิยมใช้กันอย่างมากในประเทศญี่ปุ่น ดังนั้นการใช้มีสบายนอกจากจะช่วยเรื่องของผ่อนคลายสบายผิวแล้ว หลายๆท่านจะสัมผัสได้ถึงผิวที่นุ่ม อิ่มน้ำมากขึ้น มีความชุ่มชื้นผิวดูฉ่ำวาวขึ้น แล้วเมื่อใช้ต่อเนื่องกันพบว่าริ้วรอยดูลดเลือนลง รวมทั้งสามารถแก้ปัญหาสิวอักเสบได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ การใช้มีสบาย เทอร์ปีน แอนด์ ลาเวนเดอร์ สลีปปิ้ง เจล แนะนำให้ทาทุกคืนก่อนนอนทั่วทั้งใบหน้าและลำคอ แต่ ถ้าหากว่ามีปัญหาในการที่ผิวแห้งมากๆ สามารถใช้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอน โดยรูปแบบของครีมจะเป็นรูปแบบเจลครีม ทาได้ไม่ทิ้งความเหนียวเหนอะหนะ ไม่ทิ้งคราบบนผิว แล้วก็มีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ โดยไม่มีน้ำหอมเจือปน ช่วยให้ผ่อนคลายหลับสบาย แล้วก็หลับแบบคุณมีคุณภาพมากขึ้นนะคะ พร้อมๆกับการบำรุงและฟื้นฟูผิวในทุกค่ำคืน สามารถใช้ได้บ่อยตามที่ต้องการนะคะ และเมื่อผิวได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่ ก็จะรู้สึกถึงผิวที่ชุ่มชื่นเรียบเนียนขึ้น แล้วก็สว่างกระจ่างใสในทุกเช้าเมื่อหลังตื่นนอนค่ะ มีสบาย เทอร์ปีน แอนด์ ลาเวนเดอร์ สลีปปิ้ง เจล ขนาดบรรจุ สามสิบ กรัม มาในราคาขายปลีก สามร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่ง กระปุก สามารถใช้ได้ หนึ่งถึงสอง เดือน แล้วแต่ปริมาณการใช้ของแต่ละบุคคล สามารถดูข้อมูลผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมได้ โดยการสแกน คิว อาร์ Code ตามภาพที่เห็นเลยนะคะ